ศาลจังหวัดขอนแก่นนัดฟังคำพิพากษาคดีวางเพลิงซุ้มเฉลิมพระเกียรติริมบายพาสขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหน้าวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สาม คดี คดีแรกมีบอสอิสเรศเจริญคงนักกิจกรรมและพ่อค้าขายดอกไม้วัย ยี่สิบสาม ปีถูกดำเนินคดีข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นทำให้ทรัพย์ที่ใช้มีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์เสียหายและทำให้เสียทรัพย์โดยอบจ.ขอนแก่นผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายจากการที่รูปเป็นรอยโหว่ขนาดเล็กสองแห่งเป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาท คดีที่สองมีเจมส์และบอสนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นถูกจับกุมและดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นโดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทคดีที่สามมีเทพอายุ สิบเก้า ปีนักศึกษาปวชชั้นปีที่สามวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นถูกดำเนินคดีในข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์ โดยวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยจำเลยทั้งสี่คนเดินทางมารายงานตัวต่อศาลพร้อมทนายความจากนั้นนายพัฒนะศรีใหญ่ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาให้รอกำหนดโทษจำเลยสองปีโดยในหนึ่งปีให้รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติสามครั้งและบริการสังคมยี่สิบสี่ชั่วโมง ในคดีนี้ศาลประเมินจากพฤติการของจำเลยซึ่งจำเลยทั้งหมดรับสารภาพความผิดแล้วชดใช้ความเสียหายตามข้อเรียกร้องโดยทางแพ่งนั้นผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความส่วนทางอาญาผู้เสียหายให้อยู่ในดุลยพินิจของศาลซึ่งศาลได้ให้โอกาสในการปรับปรุงตัว